จำนำข้าวไม่เสียหาย รายได้ช่วยชาวนา โครงการจำนำข้าวไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหาย ไม่สามารถคิดกำไรขาดทุน หรือคิดเป็นตัวเลขจำนวนเงินอย่างเดียว โครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลมีนโยบายทำขึ้น เป็นโครงการสาธารณะให้ประโยชน์โดยตรงแก่ชาวนาและประชาชนอย่างถึงที่สุด เป็นสัญญาประชาคมและเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวม จึงไม่สามารถนำมาคิดกำไรขาดทุน เป็นตัวเลขจำนวนเงินเพียงอย่างเดียว อย่างที่หลายฝ่ายพยายามกล่าวหาและสร้างตัวเลขโจมตี เพราะเงินที่ใช้ในโครงการก็จะคืนกลับไปสู่ประชาชน และจะเพิ่มพูนมูลค่ายิ่งขึ้นในกระเป๋าของประชาชนทั้งหมด เงินของรัฐบาลที่ใช้รับจำนำข้าว จึงได้ส่งตรงถึงมือชาวนาอย่างแท้จริง งบประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้า ล้านบาท ทุกบาททุกสตางค์ไปสู่มือของชาวนาอย่างครบถ้วนแล้ว เมื่อชาวนามีรายได้มากขึ้น ก็สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตตนเอง ยกระดับราคาข้าวให้สูงขึ้น ชาวนามากกว่า สิบห้า ล้านคน หรือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งประเทศ มีรายได้เพิ่มขึ้น เทียบเท่าค่าแรงขั้นต่ำ มีความเป็นอยู่ดีขึ้น หนี้สินลดลง มีเงินออมมากขึ้น ชาวนามีเงินจับจ่ายใช้สอย มีเงินปลดหนี้ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้น รัฐได้ภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากชาวนาใช้จ่าย มีการลงทุนต่อเนื่อง คนจนลดลง หนึ่งจุดแปด ล้านคน ประเทศชาติพัฒนา ลูกหลานชาวนามีอนาคต มีทุนศึกษาเล่าเรียน มีโอกาสเอื้อมถึงการศึกษาขั้นสูงที่วาดหวังไว้ ระบบเศรษฐกิจทั้งหมดจึงขยายตัวเพิ่มขึ้น เจ็ดแสนล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดแปด ของ จี ดี พี ต่อปี ต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ไม่มีโครงการรับจำนำข้าว ซึ่ง จี ดี พี เติบโตในอัตราต่ำ และมีแนวโน้มจะถดถอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อกล่าวหาว่าโครงการรับจำนำข้าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐจึงไม่เป็นจริง การยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวต่างหากที่ทำให้ประเทศชาติและประชาชนไทยเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจและเสียโอกาสในอนาคต